สะเดาน้ำปลาหวานสูตรของผมเนี่ยรสชาติเข้มข้น เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเมนูนี้ แต่ว่ายังทำไม่เป็นมาครับวันนี้ผมจะพาทำรับรองว่าทำไม่ยากหรอก ช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวแล้วเนาะทางบ้านผมก็เสร็จงานไร่งานนาแล้วครับสะเดาก็เริ่มแตกยอดอ่อนเขาก็จะออกดอกมาด้วยเลย ก็ถือว่าเป็นฤดูสะเดาแล้ว เป็นผักที่ขม แต่ว่าก็เป็นที่นิยมของคนไทยมาอย่างช้านานเลยครับ กินเป็นผักแก้มได้หลากหลายเมนู โดยเฉพาะเมนูน้ำปลาหวานเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่อร่อยลงตัวมากครับ ทีนี้แน่นอนเมนูสะเดาน้ำปลาหวานเนี่ยมันต้องมีปลาย่าง วันนี้ผมจะใช้เป็นปลาช่อนครับ ดักรอบไว้น้ำมันกำลังแห้งปลาก็เข้ารอบเยอะครับ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลย ผมก็จะเลือกเอาไซส์ใหญ่ๆสักหน่อยเนาะเอาไปสักสองตัว ขอดเกล็ดทำการแล่ปลาให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ล้างเอาเมือกเอาคาวเขาออกให้สะอาดเลยครับ ทีนี้ก็นำไปย่างได้เลย ในขั้นตอนการย่างใช้ไฟกลางๆค่อนไปหาอ่อนๆก็พอนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรง ค่อยๆย่างให้เข้าหอมเข้าเกรียมเนาะ เราจะย่างปลาทิ้งไว้แบบนี้แหละ เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องที่จะทำน้ำปลาหวานกันเลย เครื่องเขาก็จะมีหอมแดงพริกแห้ง แล้วก็มะขามเปียกครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำตาลมะพร้าว เมนูอาหารไทย ถ้าเป็นน้ำตาลมะพร้าวได้เนี่ยเขาจะหอมหวานกลมกล่อมลงตัวมากเลยครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้เนาะ กดเข้าไปดูได้เลย เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้แน่นอนครับ ทีนี้ตัวหอมแดงที่เราเตรียมมา ตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้หัวสดๆนะ เราจะเอาไปทำเป็นหอมแดงเจียวทำการซอยเป็นแว่นๆ ซอยให้บางๆนะครับ เวลาไปทอดเนี่ยมันจะได้กรอบง่าย หลังจากที่เราหั่นเราซอยเสร็จแล้ว เคล็ดลับในการทำหอมแดงเจียวก็คือ เอาเกลือลงไปขยำขยำคลุกเคล้าทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงครับ ตัวเกลือเนี่ยมันจะช่วยดูดน้ำออกจากหอมแดง เวลาที่เราเอาไปทำเป็นหอมแดงเจียวเนี่ยมันจะใช้เวลาไม่นานครับ หอมแดงของเราเนี่ยจะเกรียมจะกรอบง่ายขึ้น ทีนี้เราก็พักของทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับ กลับไปดูปลาย่างของเรากัน ปลาย่างของเราก็สุกก็เกรียมได้ที่แล้ว ก็ยกลงจากไฟได้เลยครับ ผมจะแบ่งปลาย่างตัวเล็กเนี่ยเอามาแกะเนื้อแยกก้างออกนะครับ ผมจะใส่ลงไปในน้ำปลาหวานเลยทำการขยำขยำยียีเนื้อเขาให้ฟูๆสักหน่อยเนาะ พอได้แล้วเราก็ไปกวนน้ำปลาหวานกันเลยครับ ขั้นตอนแรกในการกวนน้ำปลาหวานแน่นอน เรามาเจียวหอมแดงกันก่อน ค่อยๆเจียวด้วยไฟอ่อนๆครับ หอมแดงของเราเนี่ยมันจะค่อยๆเหลืองค่อยๆกรอบจะได้ไม่ไหม้ หลังจากเจียวหอมแดงเสร็จแล้วก็เจียวพริกแห้งต่อเลยครับ เจียวเจียวไปให้ได้กลิ่นฉุนของพริกแห้งพริกขั่วนั่นแหละ ก็เป็นอันได้ที่ตักขึ้นได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการกวนน้ำปลาหวานกันเลย ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เพื่อนๆหลายท่านน่าจะคอยดูอยู่ อันดับแรกเลยน้ำเปล่าครับใส่ลงไปสักครึ่งแก้วหรือประมาณสักสองร้อยมิลลิลิตรเนาะ ต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าว อันนี้ตักลงไปเลยครับสี่ช้อนโต๊ะพูนๆเลย ตามด้วยน้ำปลาปริมาณเท่ากันครับก็คือสี่ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็พริกป่นครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยใครชอบแบบไหนจะลดจะเพิ่มอันนี้ตามใจชอบเลยนะครับ ตัวพริกป่นเนี่ย หลังจากนั้นทำการกวนกวนให้น้ำตาลมันละลาย พอน้ำตาลละลายดีแล้วเนี่ยเราก็เติมเนื้อปลาลงไปเลยครับแล้วก็ตามด้วยผงชูรสกวนๆคนๆให้เนื้อปลามันแตกมันฟูขึ้นมาเนาะทีนี้ตัวเครื่องปรุงอันสุดท้ายก็คือมะขามเปียกตัวนี้ผมบอกเลยนะให้ใส่ทีหลังสุดค่อยๆตักใส่ค่อยๆกวนค่อยๆชิมเพราะว่ามะขามเปียกแต่ละต้นแต่ละฝักเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวความอมหวานไม่เท่ากันถ้าเราไปใส่ตั้งแต่ทีแรกเนี่ยถ้ามันเปรี้ยวเกินแล้วมันจะแก้ไม่ได้ครับเราค่อยๆตักใส่ค่อยๆชิมไปเรื่อยๆให้มันได้รสชาติตามที่เราต้องการรับรองว่าไม่มีพลาดครับเราชิมได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือโรยหน้าด้วยหอมแดงเจียวกับพริกทอดที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ทีแรกเนาะแค่นี้แหละครับการกวนน้ำปลาหวานทีนี้กระบวนการสุดท้ายลวกสะเดาครับสะเดาเราจะลวกนานแค่ไหนอันนี้กำหนดไม่ได้เลยครับมันขึ้นอยู่กับสะเดาเราถ้าเราเป็นสะเดามันเราก็ลวกสัก สามสิบถึงสี่สิบ วิก็พอครับหรือว่าสะเดาเรามันเป็นสะเดาธรรมชาติสะเดาที่มันมีความขมหน่อยเนี่ยก็ลวกให้มันนานๆหน่อยให้ความขมเขาลดลงเนาะพอลวกได้ที่แล้วก็ตักแช่กับน้ำเย็นเลยครับน้ำเย็นก็น้ำธรรมดานั่นแหละแค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วครับสำหรับเมนูสะเดาน้ำปลาหวานกินคู่กับปลาช่อนย่างหอมๆมันๆช่วงนี้ฤดูนี้ปลาเข้ามันอยู่แล้วครับเป็นเมนูที่อร่อยรสชาติเข้มข้นเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบกินเมนูนี้แต่ว่ายังทำไม่เป็นลองทำตามดูได้เลยครับรับรองว่าอร่อยแน่นอน